ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า เอ็น พี เอส หนึ่งในกลุ่ม ดับเบิล เอ Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกันในวันศุกร์นะครับ ยี่สิบสี่ ตุลาคมครับก็ตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็จะกลับมาเปิดทำการนะครับซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ด้วยหลังจากที่เมื่อวานก็หยุดในวันปิยมหาราชนะครับทิศทางวันนี้จะเป็นอย่างไรเราไปมองดูการลงทุนต่างประเทศกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้ของตลาดสหรัฐครับก็ดูจะได้รับแรงหนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะตัวเลขดัชนีชี้นำทางเศรษฐกิจเดือนกันยายนของ Conference Board ของสหรัฐนะครับปรากฏว่าปรับตัวขึ้นแตะระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับที่สูงกว่าคาดการณ์และนอกจากนี้เรื่องของผลประกอบการนะครับที่โดดเด่นก็คงจะเป็น Caterpillar นะครับ Heavy Equipment ที่ออกมาดีเกินกว่าที่คาดการณ์ด้วยเช่นกันนะครับรวมทั้งมีเรื่องของดัชนี พี เอ็ม ไอ ของจีนที่ก็ดีกว่านะที่เขาประมาณการของยุโรปเองยูโรโซนเองก็ดีขึ้นนะครับตรงนี้เองครับก็ทำให้ดัชนีก็สามารถเคลื่อนไหวได้แดนบวกนะครับแต่ว่าเรื่องของอีโบลาก็ยังเป็นตัวถ่วงอยู่ทำให้ปิดตลาดนะครับดัชนีบวกไป สองร้อยสิบหกจุดห้าแปด จุดนะครับสำหรับดาวโจนส์นะครับโดยบวกไป หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ NASDAQ บวก หกสิบเก้าจุดเก้าห้า จุดครับ หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับบวก ยี่สิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง จุดครับ ศูนย์ อ่าประทานโทษครับ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นวันที่สดใสของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับแต่ว่าสังเกตนะครับก็วันเว้นวันนะครับมีลงวันหนึ่งขึ้นวันหนึ่งอย่างนี้อยู่ก็แสดงว่าก็ยังผันผวนอยู่พอสมควรนะครับส่วนตลาดยุโรปครับอย่างที่เรียนนะครับก็มีแรงส่งจากตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ของจีนที่ก็ถือว่าขยับดีกว่าที่ประมาณการเล็กน้อยนะครับแต่ว่าของของยุโรปเองครับในภาพรวมแล้วดัชนี พี เอ็ม ไอ หรือผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับซึ่งเป็นตัวชี้วัดภาคการผลิตของยุโรปนั้นเนี่ยยูโรโซนนี่ในภาพรวมขึ้นมาเดือนตุลาคม ห้าสิบจุดเจ็ด ครับก็ถือว่าขึ้นมาสูงกว่า ห้าสิบจุดสาม ในเดือนกันยายนและโดยเฉพาะของเยอรมันนะครับเดือนตุลานี่มาถึง ห้าสิบเอ็ดจุดแปด ครับในขณะที่กันยายนนั้นต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้า นะครับซึ่งก็น่าจะบ่งบอกว่าภาคการผลิตของเยอรมนีแล้วก็ของยุโรปโดยรวมนั้นยูโรโซนโดยรวมนั้นน่าจะฟื้นตัวแล้วก็อาจจะช่วยฉุดเศรษฐกิจไม่ให้ต้องถดถอยนะตัวนี้ก็เป็นปัจจัยบวกนะครับที่หนุนทำให้ดัชนีก็สามารถที่จะปิดบวกกันได้หมดเลยนะครับ ดัค เยอรมันนะครับบวก หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด จุดครับ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซี ซี สี่สิบ นะฮะบวก ห้าสิบสองจุดห้าเก้า จุด หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ขนาดว่าฝรั่งเศสบอกว่าเศรษฐกิจแย่ๆนะครับหุ้นเมื่อวานนี้ก็ยังบวกได้ที่อยู่นอกยูโรโซนก็คืออังกฤษนะครับฟุตซี่ร้อยตลาดลอนดอนก็ปรากฏว่าบวกเล็กน้อยนะครับ สิบเก้าจุดสี่สอง จุดหรือว่า ศูนย์จุด สาม เปอร์เซ็นต์นะครับในขณะที่เอเชียเช้าวันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ต้องถือว่าปรับตัวลดลงโดยทั่วหน้าเลยนะครับเช้าวันนี้ก็เริ่มเห็นมี rebound กันขึ้นมาบ้างนะครับนิเคอินี่เช้าวันนี้เมื่อช่วง เก้านาฬิกาบวกอยู่ หนึ่งร้อยสิบจุดศูนย์สาม จุดครับ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ที่บวกอยู่ก็ยังมีจาการ์ตานะครับเกือบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับบวกอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดหก จุดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟิลิปปินส์บวก ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก จุดครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่านิดหน่อยนะครับแต่ที่ยังปรับตัวลดลงอยู่ก็จะมีตลาดหุ้นของจีนนะครับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตกระดาน เอ นี่ยังลบอยู่เล็กน้อยนะครับฮั่งเซ็งลบอยู่ หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดสาม จุดหรือว่า ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Straits Times สิงคโปร์ลบ สิบเก้าจุดห้าแปด จุดหรือว่า ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหุ้นไทยครับวันนี้เปิดทำการเป็นหลังจากที่เมื่อวานนี้ปิดทำการไปนะครับทิศทางจะเป็นอย่างไรไปติดตามมุมมองของคุณสุเชษฐ์สุขแท้ครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับสวัสดีครับคุณสุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลและท่านผู้ชมครับผม
เมื่อวานนี้เราก็ถือว่าไม่ต้องไปรับข่าวร้ายนะครับแต่วันนี้จะรับข่าวดีไหมครับเพราะหุ้นยุโรปสหรัฐเขาบวกกันครับ
ครับ ครับผมทางไทยพาณิชย์มองว่า เซ็ต Index เนี่ยมีโอกาส rebound ตามภูมิภาคนะครับแล้วก็ลักษณะของ วันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นลักษณะการทรงตัวบางบางตลาดทรงตัวบางตลาดฟื้นตัวนะครับอย่างไรก็ตามเป็นแรงหนุนจากตัวเลข พี เอ็ม ไอ จากในสหรัฐอเมริกาคืนนี้ต้องดูผลประกอบการของตัวเลขทางเศรษฐกิจในอเมริกานะครับแต่ มีสิ่งหนึ่งที่จะต้องติดตามผลอันหนึ่งที่ทางไทยพาณิชย์ยังให้ข้อติดตามอยู่ก็คือผล ทดสอบของธนาคารกลางในยุโรปนะฮะซึ่งอาจจะเป็นดาวไซด์ในช่วงสัปดาห์หน้าครับอย่างในเช้านี้
ครับ
เซ็ต Index เนี่ยคงมีความพยายามที่จะทะลุหนึ่งห้าสี่สองนะครับแล้วก็แนวต้านอีกตัวหนึ่งคือหนึ่งห้าศูนย์ส่วนแนวรับที่ระดับหนึ่งห้าสองสามเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงกลยุทธ์ของนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนเล่นสั้นให้ขายตรงที่หนึ่งห้าสี่สองกับหนึ่งห้าศูนย์ส่วนพอร์ตระยะยาวเนี่ยซื้อสะสมนะครับวันนี้ทางไทยพาณิชย์นำหุ้นตัวของ บี เจ ซี เอส ไอ นะครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับก่อสร้างนะครับกำไรเติบโตคาดการณ์ว่ากำไรเติบโตในไตรมาสไตรมาสสามเนี่ยนะไตรมาสต่อไตรมาสเติบโต สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาเป้าหมายวางไว้ที่หกสิบบาทผลการงานของตัวนี้เนี่ยแนวโน้มเล่น พี อี อยู่ที่ระดับก็ประมาณแค่สิบเท่าเท่านั้นเองแล้วก็หนี้สินต่อทุนต่ำนะครับมีแนวโน้มของการประกอบการโดยเฉลี่ยใน Dividend Yield เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าในปีหน้าจะเล่นได้ถึง พี อี สิบห้า เท่าเนี่ยราคาเป้าหมายหกสิบบาทครับพี่ไพศาลครับผม
ครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
บี เจ ซี เอช ไอ ก็คือ บี เจ ซี Heavy Industry นะครับซึ่งก็อยู่ในธุรกิจก่อสร้างครับเอาละครับก่อนจะไปพักกันนะครับ พี ที ที Global Chemical ครับได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในบริษัทผู้ผลิตเคมีภัณฑ์ชั้นนำของโลกนะครับที่ติดอันดับดาวโจนส์ Sustainability Index นะครับหรือว่า ดี เจ เอส ไอ โดยมีการประเมินประสิทธิผลการดำเนินงานของ พี ที ที จี ซี ในด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม และก็เป็นบริษัทเดียวในภูมิภาคเอเชียที่ได้รับการจัดอันดับอยู่ใน ดี เจ เอส ไอ ครับ พักกันสักครู่ก่อนครับ
พี ที ที Science Challenge ประลองวิทย์พิชิตจักรวาล กิจกรรมการแข่งขันวิทยาศาสตร์ ความรู้รอบตัวที่สนุกสนานและท้าทาย คัดเลือกผู้ชนะจาก ห้า ภูมิภาคทั่วประเทศ ค้นหา สาม ทีมผู้ชนะเพื่อเดินทางไปชม The Kennedy Space Center ของ NASA สหรัฐอเมริกา สนุกกับเกมวิทยาศาสตร์ที่ได้เล่นทดลองจริง และกิจกรรมบันเทิงตลอดงาน สมัครแข่งขันได้วันนี้ที่ Facebook We Love พี ที ที Call Center ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์
สนุกมากค่ะ
มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พี ที ที Global Chemical หนึ่งในสิบบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ
ครับไปดูราคาน้ำมันกันนะครับ ปรากฏว่าตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ทั้งของจีนของยุโรปที่ดีนะครับ ก็หนุนทำให้มีแรงซื้อเข้ามาในในน้ำมันนะครับจนกระทั่ง ดับเบิลยู ที ไอ นี่บวกขึ้นไปเมื่อคืนนี้หนึ่งเหรียญห้าสิบเจ็ดเซนต์ครับเบรนท์บวกสองเหรียญสิบสองเซนต์นะครับ ในขณะที่ค่าเงินเช้าวันนี้ครับเงินบาทเปิดมาอ่อนค่าเล็กน้อยนะครับ สามสิบสองจุดสี่หนึ่ง ครับในขณะที่สวนทางกับเยนนะครับเยนกลับไปแข็งค่าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้าหก เมื่อวานนี้เยนอ่อนค่ามากกว่านี้นะครับส่วนทองคำปรากฏว่าจากสินทรัพย์เสี่ยงซึ่งมีแรงซื้อเข้ามาจนกระทั่งหุ้นวิ่งกันคึกคักทั้งยุโรปแล้วก็สหรัฐรวมทั้งเอเชียเช้าวันนี้นะครับทำให้มีแรงเทขายทองคำครับเมื่อคืนนี้ลงไปค่อนข้างแรงครับ สิบหกเหรียญสี่สิบนะครับราคาหลุด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญด้วยนะครับปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า เหรียญสิบเซนต์แต่เช้าวันนี้มีแรงซื้อพยายามพยุงขึ้นไปฝ่าขึ้นไปอยู่เหนือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญแต่ว่าก็ส่งผลครับทำให้ราคาเช้าวันนี้แม้ว่าจะบวกขึ้นไปแต่ว่าบวกไปได้เล็กน้อยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับก็เลยทำให้ราคาที่สมาคมค้าทองคำประกาศในเช้าวันนี้ซึ่งเป็นราคาประกาศครั้งแรกนะครับลงไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ